ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองวังเวียงนะครับ ข้างหลังผมนี่ก็เป็นทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นสวนทุเรียน ประมาณสักหนึ่งไร่ถึงสองไร่นะครับ สวนเล็กๆ ซึ่งจากสถานการณ์ตอนนี้เราจะมองเห็นว่า ลาวก็เริ่มปลูกทุเรียนทุกพื้นที่แล้วนะครับ แต่ว่าลักษณะการปลูกจะเป็นยังไงดูแลได้ไหมได้ผลผลิตไหมเรายังไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่เล็กๆน้อยๆตามบ้านนะครับ ตามครัวเรือนแค่นั้นเอง สวนเล็กๆน้อยๆขณะนี้ยังเห็นว่า มีการปลูกที่เยอะนะครับขณะนี้ก็ประมาณ เกือบ สองร้อย สองร้อยต้นได้เลยนะครับข้างหลังผม นะครับ ทีนี้เราจะไปดูว่าต้นทุเรียนเขาเป็นยังไงกันนะครับ
ซึ่งตามที่ผมได้สังเกตโดยรอบนะครับ ก็จะมีลักษณะการปลูกที่เป็นแบบเขาเรียกว่าปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ในเรื่องของการจัดการดูแลก็ไม่ได้มีการจัดการดูแลที่เป็นระบบเหมือนสวนบ้านเรา ทั้งในเรื่องของการจัดการระบบน้ำนะครับ ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ และก็ลักษณะที่เห็นอยู่นี้นะครับ ทุเรียนส่วนใหญ่จะมีอาการใบเหลือง ซึ่งอาจจะเกิดจากการดูแลไม่ดี จึงทำให้เกิดการขาดปุ๋ยขาดธาตุอาหารนะครับและในช่วงที่ผมมาประเทศลาวนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงต้นเดือนกุมภานะครับ ซึ่งจะมีอากาศที่หนาวเย็นอยู่ จึงมีส่วนทำให้ทุเรียนใบเหลืองก็ได้นะครับ จากที่ได้กล่าวมานะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ วังเวียง สปป.ลาวนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของลาว สภาพอากาศส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างหนาวนะครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมในการปลูกทุเรียน และก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตด้วยนะครับ ถึงจะมีการปลูกได้นะครับ การดูแลก็ค่อนข้างที่จะยาก และต้องมีการเอาใจใส่ในรายละเอียดมากขึ้นกว่าพื้นที่อื่นๆ แต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับ จากการปลูกทุเรียนในพื้นที่ต่างๆของประเทศลาวนะครับ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ลาว กัมพูชาเองนะครับ มีการปลูกทุเรียนเพิ่มมากขึ้น ทั้งมีการปลูกแบบเชิงธุรกิจ และก็ปลูกแบบบ้านๆนะครับ แต่ชาวสวนทุเรียนไทยต้องไม่นิ่งนอนใจนะครับ ต้องมีการปรับปรุงและก็พัฒนาในเรื่องของขั้นตอนการดูแลการเอาใจใส่ในการปลูกทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ทุเรียนมีคุณภาพมาตรฐานส่งออก และที่สำคัญนะครับที่เป็นปัญหาอย่างมากของทุเรียนไทย ก็คือการตัดอ่อน เพราะว่าการตัดทุเรียนอ่อนยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นตามราคาทุเรียนที่สูงขึ้น จึงเป็นอุปสรรคสำหรับการทำทุเรียนคุณภาพของไทยนะครับ ถ้าเราไม่พัฒนา ไม่ปรับปรุงในเรื่องของการตัดอ่อนทุเรียน รับรองว่าเพื่อนบ้านแซงหน้าไทยแน่นอนนะครับ